สวัสดีครับ กลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องของการรีวิวรถที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับของสาย adventure จากค่ายคนบ้าขี่ซูก็คือ Suzuki ครับ ซึ่งวันนี้ครับรถที่อยู่ข้างๆผมนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่มีความเพียบพร้อมมากๆ จากการที่มีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับเครื่องยนต์ก็มีการขยายบล็อกให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของเทคโนโลยีมากมายครับเอาเป็นว่าวันนี้ดูกันเต็มๆไปเลยว่าเจ้า Suzuki All New V-Strom 1050 XT คันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ สำหรับ Suzuki V-Strom 1050 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรถจักรยานยนต์ครับในแนวของ Sport Adventure Tourer นะครับในคลาส 1,000 cc ซึ่งต้องบอกว่ามีการขยายจากเดิมนะครับ 996 cc เป็น 1,037 cc ครับพร้อมกับมีการเพิ่มระบบ traction control เข้าไปนะครับและแน่นอนครับรูปร่างดีไซน์นั้นมีการนำมานะครับเป็นการถ่ายทอดพันธุกรรมมาจาก Suzuki DRZ รถแข่งทางฝุ่นชื่อดังนะครับและก็รถ production สุดโหดอย่างเช่นเจ้า Suzuki DR Big ด้วยนะครับ โดย DNA ทั้งสองนั้นถูกนำมาเข้ามาเป็น V-Strom Series ในรุ่นกลาง แล้วก็รุ่นเล็กอย่างเช่นเจ้า V-Strom 650 ครับ แต่วันนี้ครับเรื่องของเจ้า V-Strom 1050 นั้นจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันทีละตัวกันเลยดีกว่า สำหรับ Suzuki All New V-Strom 1050 นะครับ รถคันนี้มีการดัดแปลง มีการเปลี่ยนรูปแบบนิด ๆ หน่อย ๆ แต่ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนที่ดีมาก ๆ นะครับสำหรับเริ่มต้นเลยก็คือเรื่องของหน้าตานะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าตานั้นมีความดุดันมากขึ้น มีในเรื่องของตัวปากนกนะครับ ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นรถในแนวของ Sport Adventure อย่างแท้จริง เรื่องของตัวไฟหน้าครับ จะเห็นได้ว่ามีการนำเอาไฟของเจ้า Suzuki Katana หรือว่าคาตานะมาใส่นะครับทำให้มีความสวยโดดเด่นและสว่างมากนะครับ ซึ่งมันเหมาะสมมากกับการเดินทางในรูปแบบของ Adventure ครับสำหรับเรื่องของไฟท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของตัวไฟที่เป็นโคมรังผึ้งนะครับ เวลาที่เปิดไฟหน้าแล้วเปิดไฟหลังเนี่ยจะต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ดูหรูหราพอสมควรเลย ทาง Suzuki ตั้งใจจะออกแบบมาให้มันดูโดดเด่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการขับขี่บนท้องถนนนั่นเองครับ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของตัวชิวหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับได้ และต้องบอกว่าเป็นการปรับที่แข็งแรงมากๆนะครับ ก็คือเป็นการปรับมือ เป็นลักษณะของการใช้มือนี่แหละครับแมนนวล ผลักขึ้นไปนะครับดันลงดันขึ้นได้ต้องการที่จะให้อยู่ล็อกไหนก็สามารถที่จะดัดได้ตามนั้นนะครับต้องการตรงนี้ล็อกปึ๊บแค่นั้นเองซึ่งในรูปแบบของการล็อกชิลแบบนี้ถือว่าใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ทนทานแต่ว่าอาจจะมีข้อด้อยนิดนึงก็คือว่าในเวลาที่เราทำการขี่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบเอามือเอื้อมมาแล้วมาดึงได้พูดง่ายก็คือว่าจะต้องทำการจอดรถก่อนแล้วถึงจะสามารถขยับเขยื้อนเลื่อนชิลได้นั่นเองนะครับ อ้าวเรามาดูกันต่อครับว่าในเรื่องของรูปทรงนะครับที่เราบอกว่ามันเจ๋งมากๆเลยมีอะไรที่น่าสนใจก็คือว่าในเรื่องของท่านั่งในเรื่องของรูปทรงของเขาเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้ในเรื่องของตัวเบาะนั่งเนี่ยนะครับมีความเตี้ยลงนะครับ comfort มากขึ้นแล้วก็เป็นมิตรกับคนที่เป็นไซส์ประมาณพวกเราชาวเอเชียนะครับคือไม่จำเป็นจะต้องขี่แบบเขย่งมากมายนักแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องเขย่งนะครับก็บอกเลยครับว่าอาจจะมีเขย่งบ้างนะครับสำหรับคนบางคนนะครับเบาะค่อนข้างนิ่มนะครับขี่สบายท่านั่งเป็นมิตรนะครับทำให้ รถคันนี้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายไกลๆใกล้ๆก็ได้เพราะว่ามันนั่งแบบสบายๆเลยนะครับจะเห็นได้ว่าถ้านั่งเป็นลักษณะของ touring ก็ได้หรือว่าจะยืนแบบแนวของ adventure ก็ได้นะครับที่สำคัญก็คือว่ามีรูปลักษณ์ของตัวถังน้ำมันเนี่ยสามารถที่จะเอาขาเนี่ยหนีบถังได้นะครับมือนะฮะกับองศา handlebar โอเคเลยนะครับบอกเลยว่าขี่ลุยสนุกมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนั่งเบาะหลังเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคนซ้อนไม่บ่นแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้ลองนั่งแล้วเนี่ยเบาะนั่งคนหลังนิ่มดีนะครับนั่งสบาย มันก็สามารถที่จะทำให้คนที่ไม่ได้เดินทางคนเดียวมีแฟนนั่งไปด้วยเนี่ยไม่บ่นนะครับเพราะว่ามันนั่งสบายมากซึ่ง นี่คือสิ่งที่ทาง Suzuki นั้นมีการปรับปรุงให้คนที่เป็น user ใช้รถได้ง่ายขึ้นสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมถึงในเรื่องของรูปลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามีในเรื่องของตัว accessory ที่ติดรถมาให้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อพูดง่ายก็คือว่าซื้อ Suzuki All New V-Strom 1050 คันเดียวจริง ๆ แล้วไม่ต้องแต่งอะไรก็ได้เพราะว่ามันมีมาให้อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของชิลหน้าไปแล้ว windshield ยกขึ้นได้เรามีในเรื่องของตัวการ์ดแฮนด์ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวอุปกรณ์มาตรฐานนะครับเรื่องของตัวกระจกมองข้างซ้ายขวาให้ในเรื่องของมุมมองที่ดีแล้วก็ขี่เร็วๆร้อยกว่าๆก็ไม่มีการแกว่งแล้วก็ที่ผมชอบเลยก็คือว่าเขามีลักษณะของตัว crash bar ติดมาให้จากโรงงานซึ่งในตัวของ crash bar เองก็สามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ ยกขาพิงพาดวางได้อย่างสบายนะครับสำหรับคนที่ขี้เมื่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวของ ถาดที่จะเอาไว้สำหรับการใส่กระป๋องกระเป๋าใส่ปี๊บได้ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เจ้า All New V-Strom 1050 XT ให้มาจากโรงงานนะครับ ทีนี้เรามาดูกันแบบว่าเจาะลึกกันอีกดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เจาะลึกกันเป็นอย่างๆไปนะครับ เริ่มต้นก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างหน้ากับช่วงล่างหลังนะครับ บอกเลยว่ามัน เซตมาให้ firm มากๆ คือเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ขี่ได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของพื้นที่เรียบๆก็คือทางดำหรือว่าจะเป็นทางที่เป็นทางดงทางดินมันไปได้หมดนะครับ ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะโดดได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คือโช้คอัพหน้าโอเคเลย ระบบเบรกนะครับก็คือเป็น ABS System ทั้งหน้าและก็หลัง ที่สำคัญก็คือว่าตัวของ ABS เนี่ยสามารถที่จะปรับเลือกได้ว่าต้องการเป็น ABS โหมด 1 หรือว่า ABS โหมด 2 โดยการปรับที่บริเวณนิ้ว ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูต่อ ตัวของดิสเบรกหน้านะครับให้มาเป็นดิสเบรกคู่พร้อมกับตัวของ คาลิเปอร์ดิสนะครับเป็นตัวของโตกิโกะเอาอยู่ครับเบรกอยู่วิ่ง 180 200 สั่งเบรกปุ๊บอยู่เลยนะครับในเรื่องของตัวล้อกับตัวยางที่ให้มาเนี่ยเจ้า V-Strom 1050 XT เนี่ยให้มาเป็นลักษณะคือ Adventure จ๋าเลย เพราะเนื่องจากว่าล้อเนี่ยเป็นล้อ tubeless นะครับเต็มระบบแต่ว่าเป็นลักษณะของล้อซี่ลวดนะครับซี่ลวด tubeless ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ก็เป็นล้อที่มีราคา แล้วก็ตัวยางครับให้มาเป็นตัวของ Bridgestone นะครับ Battlax Adventure คือตรงสายเลยสำหรับล้อหน้านะครับ โดยที่ล้อหน้าเนี่ยจะเป็นขอบ 19 ครับ มีความกว้างความยาวก็คือเป็น 110/80 19 นะครับผม ส่วนล้อหลังเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ เนี่ยครับล้อหลังครับก็เป็นยาง Bridgestone นะครับ150 70 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก็เป็น tubeless เหมือนกันรวมถึงตัวของล้อก็ยังคงเป็นล้อซี่ลวดที่แข็งแรงมาก แล้วก็มีช่วงของการซับแรงได้ดีมากนะครับ ซึ่งจากที่ได้ขับขี่มาเนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาตกใจเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของการขี่บนถนนธรรมดา เมื่อเรามีการเปิดโค้งซ้ายเปิดโค้งขวา ไม่น่าเชื่อครับว่ามันเป็นรถในแนวของ Adventure เพราะว่ามันไปแบบทั้งคันเลย ตบซ้ายปั๊บพลิกปั๊บมันไปเลยพลิกขวาปั๊บมันไปเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากว่าทำไมมันถึงถูก setting มาให้ขี่แบบสไตล์ของรถซิ่งแบบนี้นะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณขี่เริ่มต้นคุณอาจจะยังไม่ชิน คุณจะรู้สึกว่ามันไวๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขี่เป็นแล้วเนี่ยขี่คล่องๆแล้ว ผมบอกเลยว่าไอ้เรื่องขององศาการเลี้ยวเนี่ย V-Strom 1050 XT คันนี้ไม่เป็นรองสปอร์ตอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามองตรงฝั่งนี้แล้วนะครับ อยากจะให้ดูต่อเลยก็คือว่าตัวของท่อไอเสียนะครับ เป็นท่อขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยท่อตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ผ่านในเรื่องของระบบ Euro 5 นะครับ ก็คือผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ มีระดับที่สูงมากนะครับ ถือว่าสูงเกือบจะเรียกว่ามิดล้อเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปลุยในลักษณะของน้ำท่วม หรือว่าไปลุย แม่น้ำถ้าเกิดว่าตัวของท่อไอเสียเนี่ยยังไม่จมรถยังสามารถไปต่อได้ซึ่งนี่คือข้อดีของเจ้า V-Strom 1050 XT ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นรถในแนวของ Adventure จริงๆครับ สังเกตได้นะครับว่าตัวของโช้คอัพหน้าเนี่ยก็จะมีการปรับที่บริเวณด้านบนนะครับที่บริเวณหัวโช้คนะครับก็คือสามารถที่จะปรับเป็น soft ก็ได้เป็น hard ก็ได้นะครับซึ่งเลือกปรับได้ทั้ง2ฝั่งนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆสำหรับคนที่มีน้ำหนักที่หนักก็ปรับเป็น hard หน่อยถ้าเกิดว่าน้ำหนักเบาก็ปรับเป็น soft นะครับรวมถึงในเรื่องของโช้คอัพหลังด้วยโช้คอัพหลังก็จะมีในเรื่องของการปรับเป็นลักษณะ manual เหมือนกันนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่เดินทางอาจจะมีการบรรทุกสัมภาระหรือว่าบรรทุกแฟนไปก็ปรับให้ตัวของสปริงมีค่าความแข็งมากขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องของการเดินทางนะครับเจ้า V-Strom 1050 XT เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีขนาดของถังน้ำมันค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับก็คือว่าถังของเขานั้นมีความจุถึง 20 ลิตรทีเดียวเลยแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยไม่น่าเชื่อครับว่าเป็นรถใหญ่แต่ว่ากินน้ำมันค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ประมาณสัก 24-25 โลลิตรเท่านั้นเองนะครับถึงแม้ว่าคุณจะบิดเท่าไหร่ก็ตามนะครับมันก็ยังโอเคอยู่สำหรับคนที่ชอบเดินทางนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือว่าน้ำหนักประมาณ200กิโลเนี่ยนะครับที่เบาลงได้เนี่ยเพราะเนื่องจากว่าตัวของเฟรมเนี่ยเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับและที่สำคัญคือรถคันนี้ลืมบอกไปนะครับว่าเป็นรถประกอบนอกก็คือเป็นรถนำเข้า 100% จากประเทศญี่ปุ่นพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นโรงงานของ ญี่ปุ่นโรงงานซูซูกิที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ประกอบแล้วก็ตีใส่ลังมาแล้วก็เอามาขายที่ประเทศไทยผ่านทางไทยซูซูกินะครับ สิ่งที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นโอ้โหคือไม่ถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าคุณไม่เคยลองคุณจะไม่รู้เลยว่ามันเจ๋งจริงก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ Suzuki V-Strom 1050 XT ครับเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ90 องศา V-Twin 4 จังหวะครับเป็น DOHC หรือว่า Double Overhead Cam นะครับความจุจริงๆเลยก็คือ 1,037 นะครับมีอัตราส่วนกำลังอัดครับอยู่ที่ 11.5 ต่อ 1 แรงม้าครับ 107.4 แรงม้าโดยการใช้รอบที่ 8,500 รอบเท่านั้นเองนะครับส่วนแรงบิดครับให้มาถึง 100 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีซึ่งถ้าเกิดว่าจำได้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวแรงบิดเนี่ยมีความหนักแน่นนะครับมาไวแล้วก็หนักมากกว่าตัวเก่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับที่สำคัญก็คือว่าเจ้า Suzuki V-Strom 1050 XT เนี่ยถูกเปลี่ยนระบบต่างๆมากมายครับที่ทำให้หลายๆคนนั้นต้องบอกว่าโอ้โห รถคันนี้มีดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะมีความแรงอยู่ แต่ว่าก็สามารถเอาอยู่ได้ มีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยนะครับ เริ่มต้นครับก็คือว่าจะมีในเรื่องของระบบ IMU ใน V-Strom 1050 XT ครับ ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการประมวลผลการขับขี่นะครับ หรือว่าการเคลื่อนที่ท่าทางองศารถ จะมีในเรื่องของ 3 แกนหลัก 6 ทิศทางครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังการเอียงซ้ายเอียงขวา เอียงหน้าเอียงหลัง เพื่อที่จะมาใช้ประมวลผลนะครับกับตัวของระบบ Motion Track Brake System แล้วก็ Hill Hold Control System รวมถึงตัว Slope Dependent Control System เอาง่ายๆเลยก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่ารถของคุณนั้นมีการขึ้นเขานะครับ มันก็จะประมวลผลทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่ดับในขณะที่ขึ้นทางลาดชัน หรือแม้กระทั่งในการที่จะลงเขา เครื่องยนต์จะมีในเรื่องของตัว Engine Brake ช่วยให้อัตโนมัติทำให้รถของคุณนั้นเดินทางแบบว่าค่อยๆลงเขาโดยที่ไม่เร็วเกินไปนะครับ และสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ถ้าเกิดว่าคุณขับขี่โดยการใช้รอบเครื่องที่ต่ำมันจะไม่ดับให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับคนที่อาจจะเรียกว่าเป็นคนขี่มือใหม่ แล้วไม่ค่อยถนัดกับการขี่ในแนวของ Enduro หรือว่าแนวของ Adventure นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีในเรื่องของการตรวจสอบท่าทางองศาตัวรถในที่ลาดชันเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ตัวของระบบกล่อง IMU เนี่ยจะสั่งงานให้ตัวของเบรกหลังเนี่ยทำงานโดยอัตโนมัติครับเป็นเวลา 30 วินาที เพื่อป้องกันไม่ให้รถนั้นมีการลื่นไถลนะครับถึงแม้ว่าผู้ขับขี่จะมีการปล่อยเบรกมือหรือว่าปล่อยเท้าแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ารถจะทำการเบรกให้ออโต้เลย ซึ่งอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับก็สามารถที่จะยกเลิกระบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่บีบมือเบรกหน้า 2 ครั้งอย่างรวดเร็ว ระบบก็จะทำการยกเลิกให้ก็คือไม่ต้องห่วงว่าเบรกจะติดประมาณนั้นนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับเจ้า V-Strom 1050 XT ตัวนี้นะครับออกแบบมาให้ขี่ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่มีการใส่ในเรื่องของระบบ traction control มาให้นะครับ และตัว traction นั้นสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถที่จะเลือกเป็นโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 หรือว่าจะปิด traction ก็ได้นะครับ นั่นแหละมันคือสวรรค์ของคนที่ขี่ในแนวของ Adventure ครับ รวมถึงในการขับขี่แบบสบายๆนะครับ ก็สามารถที่จะขับขี่โดยการใช้ Cruise Control ได้ เพราะว่าในตัวของระบบลิ้นเร่งนั้นถูกเปลี่ยนนะครับ เป็นการใช้ระบบของ Ride by Wire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าตัวลิ้นเร่งนั้นมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ตัวนะฮะตามลักษณะของรถสูบ V แต่ทั้ง 2 ตัว 2 ชุดนั้นจะเป็นเรือนลิ้นเร่งที่ถูกติดตั้งและทำงานแยกอิสระกันนะครับ ดังนั้นเรียกว่าทำงานกันอย่างอิสระเพื่อที่จะเปิดปิดนะครับอากาศเข้าในระบบของเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้น เที่ยงตรงแม่นยำ และก็มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ แล้วมาดูกันต่อครับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับในขณะที่เราทำการขับขี่เจ้า V-Strom 1050 XT บอกได้เลยครับว่าใช้งานง่ายมากนะครับตามสไตล์ของ Suzuki คือไม่ทำอะไรให้วุ่นวาย ทุกอย่างใช้งานได้แบบว่าง่ายจริงๆ เริ่มต้นก็สามารถใช้งานเป็นเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากในเรื่องของการควบคุมประกับข้างขวานะครับมี ตัวที่ใช้งานจริงๆแล้ว 3 อย่างนั่นเองครับ เริ่มต้นก็คือว่าปุ่ม start เป็น easy control start นะครับ ก็คือจะมีแค่ปุ่มเดียวเองครับ กดไปข้างล่างก็ start แล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ กดไปข้างล่างปั๊บ start แล้วนะครับ ต้องการที่จะดับเครื่องก็กดไปข้างหน้า 2 ปุ่มแค่นั้นแหละตรงกลางก็คือค้างเอาไว้นะครับ ก็เป็นตัว standby เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายมาก ปุ่มด้านล่างครับอีกหนึ่งปุ่มก็คือปุ่มไฟ Emergency นะครับพามาก็ใช้งานง่ายเหมือนกันไม่ได้เป็นแบบกดเข้าไปใช้ลักษณะของการสไลด์นิ้วนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งครับสำหรับตัวของระบบ Cruise Control โดยที่ผู้ขับขี่นั้นสามารถที่จะเริ่มใช้งานระบบ Cruise Control ได้ก็คือความเร็วเริ่มต้นที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และจะต้องเป็นเกียร์ 4 ขึ้นไป วิธีการใช้ง่ายมากครับ ก็คือเมื่อคุณได้ความเร็วที่คุณต้องการแล้ว สมมุติว่าคุณจะล็อกความเร็วที่ 120 ไมล์ของคุณอยู่ที่ 120 คุณก็กดไปทีหนึ่งหลังจากนั้นนะครับเปลี่ยนจากประกับข้างขวามาที่ประกับข้างซ้าย แล้วก็เลือกปุ่มคำว่าเซตลงไปแค่นั้นเองจบ รถของคุณก็สามารถที่จะขับขี่โดยที่ไม่ต้องมานั่งบิดค้าง หรือว่าไม่ต้องมาพะวงในเรื่องของการบิดคันเร่งต่อไป ส่วนการยกเลิก Cruise Control มีหลายแบบมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ข้อ 1 ก็คือ กดปุ่มปิด Cruise Control เท่านั้นเอง ข้อ 2 ก็คือบิดคันเร่งไปด้านหน้า ข้อ 3 ก็คือเบรกหน้าเบรกหลัง ข้อ 4 คือตบเกียร์แค่นั้นเองนะครับ ก็เป็น basic ทั่วไปสำหรับการใช้ Cruise Control แต่สิ่งที่อยากจะให้ดูเพิ่มเติมสำหรับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานครับ มันอยู่ที่หน้าจอกับอยู่ที่นิ้วโป้งซ้ายมือครับ เป็นยังไงบ้างมาดูหน้าจอกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นก็คือตัวของระบบหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ Full LCD มีในเรื่องของโหมดต่างๆเนี่ยมาให้เราได้ดูกันนะครับ แบบว่าง่ายๆเลย ใช้งานง่ายไม่ต้องมีอะไรให้มันวุ่นวายมากมาย มองกลางคืนก็เห็นมองกลางวันก็เห็นสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ โดยการใช้นิ้วโป้งที่ประกับด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในเรื่องของตัวประกับเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มโหมดก่อนนะครับ เมื่อคุณกดปุ่มโหมด 1 ครั้งปั๊บคุณก็สามารถที่จะเลือกฟังก์ชันที่อยู่บนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดขึ้นกดลง เรามาดูกันทีละตัวดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นนะครับก็คือวิธีการใช้งานนั้นก็คือคุณสามารถที่จะกดปุ่มโหมดที่บริเวณของประกับข้างซ้าย เมื่อคนกดปั๊บนะครับ มันจะเป็นลักษณะของเมนูวนครับ เริ่มดูจากเมนูตัวแรกเลยก็คือเมนูที่เขียนว่า SDMS นะครับสำหรับตัวของ SDMS นะครับเป็นชื่อย่อของ Suzuki Drive Mode Selector ครับ โดยที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมดด้วยกัน 3 โหมดนะครับ จะมีโหมด A โหมด B แล้วก็โหมด C โดยที่โหมด A นั้นถือว่าเป็นโหมดที่ให้พลังแรงสุดนะครับ ก็คือจะมีการตอบสนองของคันเร่งเราได้เร็วที่สุด พูดง่ายก็คือว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ควบคุมในเรื่องของคันเร่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าระบบของคันเร่งเจ้า Suzuki V-Strom 1050 XT นั้นเป็นระบบ Ride by Wire นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้มันขี่แล้วนุ่มนวลคุณก็ต้องเลือกเป็นตัว C นั่นเองนะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันกระชากใจดีสำหรับตัว A พอกด A ปั๊บชีวิตเปลี่ยนเลยคือแม่งแรงมากนะครับ แรงจริงๆนะครับ ตัวต่อไปครับด้านล่างจะเขียนว่าตัว TC TC ก็คือตัวของ traction control หรือว่า torque control นะครับ โดย torque control ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้ทั้งหมดด้วยกัน 4 ระบบนะครับ 4 ระดับ ระดับที่ 1 ก็คือ 1 2 3 และเราสามารถปิด traction ได้นะครับ พอเรามาที่ off ปิด traction เราก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่งจบแหละ อีกหนึ่งตัวครับที่น่าสนใจสำหรับรถสไตล์ของ Adventure เพราะว่าบางทีไม่ต้องการในเรื่องของ ABS หลาเลยนะครับ คุณสามารถที่จะเลือกให้ ABS ทำงานแบบว่ากระชั้นชิดแบบว่าทันทีเลย หรือว่าปล่อยให้มันทำงานแบบเรื่อยๆ ไปก็ได้ โดยสามารถที่จะเลือกได้ถึง 2 โหมดนะครับ โหมด 1 กับโหมด 2 นั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่คือเป็นลักษณะของตัวโหมดที่คุณสามารถจะปรับได้เองที่บริเวณหน้าจอนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะ ต่อไปครับในหน้าจอเดียวกันเนี่ยทั้งหมดอย่างที่บอกก็คือมันจะเป็นลักษณะของตัว Full LCD นะครับ มันจะมีในเรื่องของตัววัดรอบนะครับประมาณ 12,000 รอบ โดยหลักๆแล้วเนี่ยคือตัวของความเร็วของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะกดแป๊บแป๊บกดแป๊บแป๊บสับเกียร์สับเกียร์ได้ เพราะว่าเป็นรถที่มี torque หนักมากๆ บอกเลยว่าดึงจนน่ากลัวจนกระทั่งรู้สึกบางทีเนี่ยผมขี่บิดคันเร่งเนี่ย รถจะหลุดออกจากมืออ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะมันแรงมากนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะครับ แต่ว่าเป็นการพูดจริง เพราะว่า V-Strom เป็นเครื่อง V-Twin ที่เจ๋งจริง ๆ นะครับ ดูกันต่อครับหน้าจอยังไม่หมดนะครับ มีในเรื่องของเกจความร้อนเป็นดิจิตอลมีในเรื่องของตัวเกจน้ำมันเป็นดิจิตอลนะครับ มีความเร็วเป็นดิจิตอลมีการบอก trip ODO trip นะครับ มีทริป1ทริป2นะครับ ก็คือ trip A trip B มีค่าเฉลี่ยของน้ำมันที่วิ่งอยู่ว่าวิ่งกี่กิโลลิตร มีการบอกว่าในตอนนี้คุณสามารถที่จะวิ่งได้อีกกี่กิโล ซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่คนที่ใช้รถในแนวของ touring น่าจะจำเป็นต้องใช้ มีเวลา มีในเรื่องของอุณหภูมิณขณะนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือครบครันแล้วนะครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ ตรงนี้ก็คือหน้าจอที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ ตามสไตล์ของ Suzuki คือเขาจะไม่ค่อยนิยมใส่ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานให้วุ่นวาย เอาเฉพาะที่เรียกว่าเป็นฟังก์ชันใช้งานจริง ๆ อย่างเช่นเนี่ยดูแบตเตอรี่ 12.5 โวลต์ สามารถปรับหน้าจอให้สว่างได้โดยการใช้นิ้วเดียวอะไรแบบนี้แหละนะครับ สำหรับในเรื่องของตัวฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับเจ้า V-Strom 1050 XT นะครับก็ให้มาแบบว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัวของ USB ที่ใช้ในเรื่องของการชาร์จมือถือนะครับตัวนี้อยู่ด้านหน้ามีขนาด 2 แอมป์นะครับก็ใช้ได้ทั้งในระบบของ Android แล้วก็ระบบของ Apple มีในเรื่องของตัวเหล็กยึดคาดนะครับตัวนี้นะครับคาดเอาไว้สำหรับการล็อกใส่ GPS ใส่มือถือดูได้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของมือคลัตช์มือเบรกนะครับคลัตช์ตัวนี้เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับให้ความรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นคลัตช์น้ำมันใช่ไหมไม่ต้องมานั่งห่วงในเรื่องของสายคลัตช์ขาดนะครับสามารถที่จะปรับได้ครับว่าเป็นก้านเหรียญมีระดับในการปรับทั้งหมดในการ4ระดับนะครับทั้งฝั่งซ้ายรวมถึงฝั่งขวาด้วยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นของที่ทาง V-Strom 1050 XT จัดมาให้อย่างที่บอกต่อไปนะครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึงในเรื่องของด้านหน้าไปแล้วด้านหลังนิดนึงนะครับขออนุญาตเปิดเบาะก่อนเรามาดูกันว่าใต้เบาะของเจ้า V-Strom 1050 XT มีอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยครับพอเปิดออกมาปั๊บนะครับจะเห็นได้ว่าตัวของเบาะเนี่ยจริงๆแล้วมีการปั๊มลายนะครับนิ่มมากนะครับเป็นเบาะที่ขึ้นรูปลายออกมาแล้วกดลงไปเนี่ยนิ่มมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวคู่มือรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีในเรื่องของตัว power outlet อยู่ด้านหลังด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้เป็นลักษณะของ USB แต่ว่าเป็น power outlet ที่เอาไว้ใช้กับที่จุดบุหรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะมาต่อไฟเพิ่มเติมก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันอยู่ในลักษณะของการเก็บเอาไว้ด้านหลังเพื่อที่จะให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนั่นเองนะครับ ก็นี่แหละครับในเรื่องของตัวฟังก์ชัน ก็อย่างเห็นที่เห็นนะครับก็คือด้านหลังเนี่ยก็คือมีแหลกมาให้สามารถจะยึดติดกล่องได้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรวมถึงมีช่องใส่ ด้านข้างด้วยกระเป๋าหรือว่าปี๊บด้านข้างซึ่งของทาง Suzuki เองก็มีจำหน่ายหรือว่าคุณจะไปซื้อของนอกศูนย์ถ้าเกิดว่ามันตรงล็อกพอดีคุณก็สามารถที่จะใส่ได้เลยดังนั้นรถคันนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นลักษณะของ Adventure อย่างแท้จริงนะครับเป็น Master of Adventure อย่างที่ทาง Suzuki เขาบอกเอาไว้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของการขับขี่กันบ้างนะครับหลังจากที่ได้ขับขี่มาแล้วในระดับหนึ่งบอกเลยครับว่าเป็นรถที่โหดร้ายมากสำหรับการขี่คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนบ้าพลังคุณมีการใช้ในเรื่องของตัว โหมดที่เป็นโหมด1เปิดคันเร่งปิด traction บอกเลยครับว่าเกียร์1ก็ลอยเกียร์2ก็ลอยที่สำคัญคือระบบ IMU ที่เอาไว้สำหรับการแต่งรถคือรถเอียงซ้ายมีการชะลอความเร็วให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันใช้ได้จริงนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยไม่เหวอเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะแรงขนาดไหนก็ตามแต่ว่ารับรองได้เลยว่าขี่สบายขี่ยังไงก็ตามเนี่ยมันให้ความรู้สึกปลอดภัยนะครับและ บอกเลยครับว่าเครื่อง V-Twin ตัวนี้ torque หนักมากๆเอาเป็นว่ามันมีความรู้สึกว่าต้นเนี่ย ไม่แพ้รถสปอร์ตเลยก็ว่าได้ความเร็วที่ผมทำได้นะครับผมยังไม่ได้ซัดแบบเต็มข้อแต่ว่าผมกดขำๆดูนะครับในระยะทางสั้นๆขี่จากบ้านไปข้างนอกนิดหน่อยแป๊บเดียวเองครับ200กว่าๆละ205 200 207ประมาณนี้6เกียร์ซึ่งยังไม่หมดนะครับดังนั้นในความเร็วประมาณนี้เนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอแล้วผมติอย่างเดียวเองก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่มีการใช้ torque หนักๆจนกระทั่งทำให้รถเนี่ยมีการกดหลังลงไปก็คือน้ำหนักเนี่ยถูกถ่ายเทไปด้านหลังปั๊บหน้าจะลอยครับทำให้พอหน้าลอยปั๊บมือของเราเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันชกมวยก็คือหน้าไวนั่นเองนั่นแหละนะครับก็ฉะนั้นทางที่ดีฝึกขี่บ่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงเปิดคันเร่งโอ้โหมันยกล้อรับรองครับว่าอันตรายอย่างแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้ อย่างที่บอกคือสไตล์คนบ้าขี่ซูอย่างแท้จริงนะครับ และนี่ก็คือการรีวิวนะครับของ Master of Adventure หรือว่าเจ้าแห่งการผจญภัยนะครับ Suzuki All New V-Strom 1050 XT ครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าคุณไม่เคยสัมผัสคุณจะบอกว่าอุ้ยมันไม่มีอะไรหรอกแต่พอสัมผัสแล้วโอ้แม่เจ้านี่มันไข่มุกอันดามันชัดๆคือมันขี่มันมากๆนะครับอยู่แค่ว่าคุณจะเปิดใจรับมันหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือคนบ้าขี่ซูณตอนนี้ถึงแม้จะให้ในเรื่องของเทคโนโลยีมามากมายมันก็ยังคงเป็นคนบ้าขี่ซูอยู่รับรองได้เลยว่าไม่เชื่อผมคุณต้องไปลองดูแล้วกันพูดยากว่ะแม่งแรงชอบคือถ้าบ้าพลังจัดได้เลยนะครับผม และสำหรับตอนนี้นะครับ All New V-Strom 1050 XT มีให้เลือกซื้อด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะครับก็คือสีเหลืองครับหรือว่า Champion Yellow แล้วก็สีส้มขาวก็คือลำนี้เลยรวมถึงสีสุดท้ายก็คือสีดำนะครับชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยครับกับราคา 619,000 บาทครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณสำหรับทางซูซูกิด้วยที่เอื้อเฟื้อรถแรงๆมันๆมาให้ผมขี่ครับคราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ